Kita sekarang so ada pasangan baru.
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ไอ ดี Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆดีนั่นหรอ กดเลยครับ โอ้เยตอนนี้อยู่กับผมเองครับไมกี้ครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับตัวละครม็อบนะครับที่มาจากอนิเมะเรื่องร้อยคนพลังจิตนะครับ หลังจากคลิปตัวเอ่อที่แล้วนะครับที่ผมเนี่ยลงไปเมื่อเวลา สิบโมงกว่าๆนะครับตอนนั้นเนี่ยสิบโมงนะครับมีตัวละครหนวดดำมานะครับในเวลาติดๆกันเลยครับเพื่อนๆเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับก็มีตัวละครห้าดาวใหม่อีกตัวหนึ่งที่ไม่คาดเหมือนกันว่าจะมานะครับผมแต่ก็แอบคิดไว้เหมือนกันนะเพราะว่า Story Mode ด่านใหม่นะครับมันเป็นของอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็คือร้อยคนพลังจิตนะครับแล้วตัวละครนี้ก็มาพอดีเลยในรูปแบบของห้าดาวนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับนึกภาพของเอ่อตัวนี้ไม่ออกนะครับที่จริงเนี่ยตัวนี้มันจะมีสี่ดาวอยู่แล้วนะครับสี่ดาวเริ่มต้นเนี่ยคือพี่แกเนี่ยครับจะไว้ผมแบบบ๊อบเอ่อบ๊อบเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับก็คือเป็นบ๊อบที่ผมภาพนะครับเอ่อภาพที่ผมเนี่ยขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับแต่พอเป็นเวอร์ชันห้าดาวเนี่ยน่าจะเป็นเวอร์ชันที่พี่แกนะครับเปิดโหมดพลังจิตแบบขั้นสุดหรือเปล่าอันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่เหมือนจะเคยเห็นเปิดร่างนี้อยู่เหมือนกันนะเออเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวตัวละครนี้กันเลยแล้วกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปรีวิวตัวละครนี้นะครับขอแอบ spoil นิดนึงนะครับว่าผมเนี่ยหมดกับตัวนี้ไปนะครับสองร้อยเจ็ดสิบเพชรหรือได้ระดับการันตีนั่นเอง <laughs> เรียกได้ว่าดวงซวยสุดๆเลยเพื่อนๆคือได้ระดับการันตีมานะครับก็ดวงซวยพอสมควรเลยเดี๋ยวเรานะครับจะลองใน Story Mode ให้ดูกันเลยแล้วกันว่าตัวละครนี้นะครับ damage เป็นยังไงแล้วดีแค่ไหนควรค่าแก่การมีไว้หรือเปล่าเพราะผมเองนะครับก็เสียเพชรมาให้กับเพื่อนๆดูแล้วลองดูประกอบการตัดสินใจนะครับว่าตัวนี้ดีพอที่เพื่อนๆเนี่ยควรจะมีไว้ติดตัวหรือเปล่านะครับผมไปรับชมกันเลยครับ แล้วด่านที่ผมใช้ในการรีวิวครั้งนี้นะครับก็เป็นโลกนินจานารูโตะอีกเช่นเคยนะครับเพราะผมถูกใจในด่านนี้เป็นพิเศษเลยด่านมันสวยดีนะครับโอเคเรามาดูที่ม็อบเลยนะครับม็อบเนี่ยราคาวางเริ่มต้นของพี่แกนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครวางต้นเกมได้อยู่นะครับสร้างความเสียหายเป็น เอ โอ อี ทรงกรวยนะครับผมระยะการเอ่อมาดูที่ damage ก่อน damage นะครับอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ speed อยู่ที่ ห้า นะครับระยะการโจมตีนะครับอยู่เพียงแค่ สิบห้า เท่านั้นเองถือว่าสั้นพอสมควรนะครับแต่ damage เริ่มต้นเนี่ยอยู่ เก้าสิบห้า ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้เป็นเลเวลหนึ่งนะครับต้องย้ำด้วยว่าเป็นเลเวลหนึ่งเนาะการโจมตีเป็นแบบไหนครับเรามาดูกันเลยนะครับอันนี้ตั้งเป็น last กันนะการโจมตีก็ว้าวเศษหินขึ้นเอ้ยสุดยอดเศษหินลอยขึ้นนะครับอันที่จริงมันก็เหมือนเหมือนกับเอ่อตอนที่เป็นเวอร์ชั่นสี่ดาวปะแต่สี่ดาวหินมันจะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะอันนี้ดูมีมิติขึ้นมาเพื่อนๆดูดิ หินดูมีมิติขึ้นมานะครับ เอ้ยถือว่าใช้ได้ แล้วเสียงการโจมตีก็แบบกระแทกพื้นอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังดูใหม่นะ มันจะมีเสียงตอนที่หินนะครับ กระแทกพื้นหรือกระทบกับคู่ต่อสู้อยู่ ถือว่าใช้ได้นะครับ อืม ก็โอเคนะ ส่วนตัวผมมองว่ามันสวยดีนะ ออร่าเนี่ยดู ออร่าถือว่าทำดีออกมาครับ อืม ทำดีเหมือนในตัวอนิเมะเลย เห็นไหมเหมือนกัน <laughs> เหมือนกันตัวที่อยู่ไหล่ผมเลยเพื่อน โอเค ตอนนี้มอนก็เดินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูการโจมตีแล้วฟังเสียงช้าๆชัดๆอีกทีหนึ่งเนาะ นะมีการแตกตัวออกนะครับ ตอนที่ทุบพื้นแล้ว <laughs> อย่างเจ๋งอ่ะ ชอบชอบดูนะครับ โอเค ผมทำการอัพบูมานะครับ หาเงินไปก่อนแล้วกัน เอ่อ อัปเกรดขั้นต่อไปดูราคานะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อย นะครับ damage เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ speed ไม่เพิ่มระยะการโจมตีไม่เพิ่มเนาะ โอเค ก็ถือว่าตอนนี้ก็ฟาร์มเงินไปก่อนแล้วกันนะ เรื่อยๆเพื่อนๆ ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ยังถือว่าสามารถ one shot ได้อยู่นะ เพราะว่า damage อยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ มอนพวกนี้ก็อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบ อืม ยังสามารถ one shot หรือ skill เดียวตายอยู่เนาะ อ่า โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มมีเงินขึ้นมานิดนึงนะครับ จะทำการอัพม็อบเลยนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นหนึ่งนะครับ damage พุ่งขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ เออ อย่า อย่าเรียกว่าพุ่งนะครับ เรียกว่าขึ้นมาเฉยๆดีกว่า ส่วนอัพขั้นต่อไป อ่ะ เห็นไหม อัพขั้นต่อไปนะครับ จะเขียนบอกว่าระยะการโจมตีนะครับ จะเพิ่มขึ้น ห้า หน่วยนะครับ speed ก็ยังคงเท่าเดิมนะครับ damage เพิ่มขึ้นมาที่ เจ็ดสิบห้า นะครับผม ช่วงนี้ damage ก็ยังถือว่าเบาอยู่ ผมจะอัพอีกขั้นหนึ่งเลยแล้วกันนะ ให้ขึ้นมาอยู่ที่ สองร้อย อ่า จะได้ตีแบบบอสง่ายนะครับโอเค บอสสามารถ one shot ได้ ไอ้ mini boss mini boss นะครับ แล้วก็จะอัพบูมาตรงนี้นะครับผมหาเงินไปนะครับ อัพบูมาหาเงินไปด้วย skill อ้อดูเหมือนขั้นต่อไป อัพขั้นต่อไปหลังจากนี้นะครับ ระยะการโจมตีจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง หน่วยนะครับ speed ก็เท่าเดิมศูนย์นะครับ damage เพิ่มขึ้น แปดสิบห้า หน่วยนะครับ ส่วนการโจมตีจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพื่อนๆ เฮ้ย จะเปลี่ยนไปแล้วเหรอ ถือว่าโอเคอยู่นะ อันนี้ก็อัพบูมาไปก่อนแล้วกันไหมอืม หาเงินก่อน อัพบูมาไปครับ อัพขั้นต่อไปอยู่ที่ หกร้อยเหรอ เออทำการอัพเลยแล้วกันจะได้ดูรูปแบบการโจมตีด้วย เอ้ย รูปแบบการโจมตีด้วยเอ้ย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อัพได้หลายขั้นนะเพื่อนๆ เอ่อ ตอนนี้ผมอัพไปสามขั้นและยังเหลือแบบเยอะๆอยู่เลยนะครับ น่าจะอัพได้ประมาณ ห้าถึงหก ขั้นเลยนะ อืม การโจมตีตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นสี เอ่อ เป็นสายฟ้าเลยนะครับ โอ้โห โหด เฮ้ย เฮ้ย มีควัน อันนี้คือไฟไหม้เลยครับ <laughs> อย่างเท่ดูดิ การโจมตี เอ้ย ธรรมดาที่ไหน เอ้ย โอเคนะถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครที่ผมเนี่ยเพิ่งรีวิวไปนะครับ หนวดดำกับตัวเนี้ยผมถือว่าตัวนี้โอเคกว่านะ ควรค่าแก่การมีนะครับ อัพขั้นต่อไปเนี่ย เอ่อ ระยะการโจมตีเพิ่มอยู่ที่ศูนย์นะครับ speed ลดลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ อืม ลด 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 ศูนย์จุดหนึ่ง ไม่ใช่ลดลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ damage เพิ่มขึ้นไปที่ เก้าสิบ นะครับ อืม ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามร้อย แล้วนะ เอ้ย damage ธรรมดาที่ไหนดูนะ อัพไปครับ โอเค ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วรูปแบบการโจมตีเปลี่ยนไปอีกหรือเปล่าเนี่ย เหมือนว่ารูปแบบการโจมตีจะเปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับ เอ้ย การอัปเดตครั้งนี้เขาทำพวกแบบเอฟเฟกต์ตัวละครออกมาดีนะ ดูอัพไปนะครับ อัพไปที่ เก้าร้อย นะครับ การโจมตีเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ อ่ารอบนี้เป็นสายฟ้าสีฟ้านะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นสายฟ้าสีชมพูนะครับ แล้วเอาผ่าลงมาเลยเหรอ เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ damage ตอนนี้อยู่ที่ ห้าร้อย ครับ ถือว่าดีกว่าหนวดดำเยอะมากครับ เฮ้ย อันนี้แนะนำแนะนำควรมีครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ ไม่อยากเสียเงินเอ่อสุ่มเพชรนะครับ ระดับ ห้า ดาวมาใช้เนี่ย แนะนำว่า Evo ตัว สี่ ดาวมาใช้ได้สบายเลยนะเพื่อนๆ แล้วอัพไปขั้น max นะครับ พี่แกเนี่ย damage เต็มที่นะครับ อยู่ที่ หกร้อย เห็นไหม damage เต็มที่อยู่ที่ หกร้อย นะครับ speed damage อยู่ที่ ห้าจุดหก นะครับ ระยะการโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม อันนี้สำหรับเลเวลหนึ่งนะครับ ก็ทำได้ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะลองวางตัวละครแบบเยอะๆดูนะ โอเค วางตัวละครเยอะๆดูนะครับ ตอนนี้ก็มีแบบว่าความเริ่มกระตุกแล้วเพื่อน <laughs> เอฟเฟกต์อลังการเกินน่ะ จริงๆ ดูดิ เริ่มกระตุกแล้ว ดูโหแล้วดูโหมกระหน่ำ ตัวละครโหมกระหน่ำ อย่างเท่เลยนี่ ก็อย่างเท่ระหว่างตัวโอ้ยแสงโอ้หน้าจอผมไหม้เลยเพื่อนๆ หน้าจอเป็นควันแบบไหม้เลยครับ เป็นควันไหม้หมดแล้ว อันนี้ไม่เป็นควันไอน้ำหรือเป็นฝุ่นอะไรไม่รู้ โอ้เริ่มมีความกระตุกแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ ก็คงจะประมาณเท่านี้นะครับ อาจจะไม่ได้เล่นสูงสุด สิบห้า wave ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ก็ยังไงก็ลองประกอบการตัดสินใจนะครับ skill ประมาณนี้ damage ประมาณเท่านี้นะครับ ควรค่าแก่การจัดเข้าไปในทีมที่เพื่อนๆมีอยู่ณเวลานี้หรือเปล่านะ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างตัวละครที่ผมรีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหนวดดำอ่ะผมถือว่าตัวละครนี้นะครับดีกว่ามากเลยนะครับแนะนำว่าถ้าใครอยากมีก็ลองหยิบขึ้นมาในจัดเอ่อจัดใน combo ทีมได้นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปโรตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย